สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Guardian เอ้ยไม่ใช่นะครับ เรียกว่าเป็น 3timesnews ละกันนะครับ เพราะว่าเราจะไปเรียนข่าวสารเกี่ยวกับ map คนไทยที่เราเล่นไปแค่ EP เดียวนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยตัวเกมได้ทำการปิดอัปเดตตั้งแต่วันพุธที่แล้วนะครับณตอนนี้เกมก็ยังไม่มีวี่แววที่จะใกล้เปิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีดราม่านิดหน่อยนะครับก็เหมือนจะหน่อยนิดหน่อยได้ไหมก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าหน่อยหรือไม่หน่อยนะครับ ก็เป็นอย่างที่เราสงสัยเลยนะว่าตัวเกมแบบนี้นะครับเขาเหมือนจะอ้างนะว่าโดน DMCA แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่โดนนะครับโดยที่เรามีหลักฐานนะครับมี dev มาแฉเรียกว่า dev ในส่วนทีมงานของเขาที่เขาเปลี่ยนคนไปเนี่ยมาบอกเองเลยนะครับนี่เขาก็แชร์เป็นในส่วนของ doc ไว้นะอันนี้คุณ Zero Dev เขาก็ไม่ได้คิดที่จะปิดบังนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข้างในกันบอกเลยว่าคลิปนี้ยาวมากนะครับถ้าใครรำคาญก็เดี๋ยว timestamp มาให้ว่าตรงไหนเป็นสรุปแล้วกันนะครับก็รูปบางรูปเราอาจจะไม่ได้เปิดอ่านแบบ 100% เพราะว่า มันใช้เวลานานเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เราจะเอาแค่ข้อความที่เขาพิมพ์ไว้แล้วกันอันนี้เราสรุปรวมๆมาแล้วเนี่ยเอาจริงเราไปนั่งแอบไปอ่านมาแล้วนะครับก็รู้สึกว่า จริงๆเขาน่าจะประกาศอะไรมากกว่านี้นิดนึงแต่ก็ช่างมันไปนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ตัว dev นะครับ Zero Dev เขาได้มาประกาศเรื่องของการแก้พวกนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีดราม่าอะไรเกิดขึ้นบ้างใน map นี้นะครับ ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันแอป UgPhone ช่วยคุณได้เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมาแถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นหรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ2 บาทถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด TTIMES เพื่อรับส่วนลด20 บาทกันด้วยนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นหน้าไฟล์ของตัว dev น่าจะเป็นคน Royal หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะสรุปคร่าวๆให้ฟังละกันใครอยากอ่านเต็มๆมาอ่านได้ไม่งั้นยาวมากนะครับโอ้โหดู22หน้านะอันนี้เขามีแบบรูปมาพูฟด้วยว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจริงๆอันนี้เราสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับเพราะว่าถ้าใครจะอ่านจริงๆเดี๋ยวทิ้งเป็น doc ไว้ให้ละกันในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็เราจะสรุปรวมๆไปเลยนะครับไม่ได้แปลแบบทีละบรรทัดทีละบรรทัดนะเพราะว่าเมื่อกี้ลองแปลแล้วมันล่อไป20นาทีนะครับก็เลยเราสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ เริ่มแรกมาเขาก็บอกไว้ว่าถ้าสะกดผิดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากมาพิมพ์อะไรแบบนี้เลยแต่ว่าเขาอยากมาพูดถึงสิ่งที่อัดอั้นไว้ในใจนะครับแล้วก็ความจริงทั้งหมดที่เราควรจะรู้นะครับอันดับแรกเลยสิ่งมันเริ่มต้นจากคุณ Zero Dev เนี่ยบอกให้เขาแก้ UI ใน 1-2 วันนะครับก่อนที่จะอัปเดตนะก็คือวันพุธที่แล้วนะครับน่าจะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตัว Zero เนี่ยเขาได้ทำการพาสคริปต์ใหม่มาทำนะครับแล้วคุณสคริปต์ใหม่เนี่ยเขาไม่ได้มีประสบการณ์โดยตรงจากตัวการเขียนสคริปต์ Roblox นะครับหรือว่าภาษา Lua นั่นเองนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันยังไงนะเห็นบอกว่าเป็นภาษา Roblox หรือเปล่า LUA จุดนะครับอันนี้จะเป็นสกุลสคริปต์ของ Roblox อันนี้จากที่รู้นะครับ อันนี้แนบความรู้ให้นิดนึงการเขียนสคริปต์มันไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับอาจจะมีเป็นพวกของสคริปต์จากเว็บนะครับสคริปต์จากเกมนะครับสคริปต์จากเกมอื่นถ้าพูดเยอะเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นก็ข้ามมันไปเลยแล้วกันนะครับโดยที่ตัวสคริปต์ใหม่เนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์โดยตรงจากตัวการเขียนสคริปต์ Roblox นะครับก็ง่ายๆคือน่าจะเป็นทางอื่นนะแล้วก็ตัว dev คนนี้นะครับเขาก็ได้ทำการนำชุดสคริปต์ใหม่หรือว่าสคริปต์จากที่ตัวเพื่อนของซีโร่เนี่ยเขาเอาเข้ามานะครับไม่ใช่เพื่อนของซีโร่สิเรียกว่าซีโร่เขาดึง dev คนใหม่เข้ามานะครับเหมือนจะเป็นเพื่อนสนิทนะอันนี้คุณ dev คนนี้เขาบอกไว้เขาก็ได้นำชุดสคริปต์ของที่เป็นสคริปต์ใหม่เนี่ยไปถาม dev หลายๆคนนะครับถามยันคุณไพเซฟที่มาจาก Anime Vanguard เลยนะครับว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันดีไหมนะครับมันดีกับตัว Roblox หรือเปล่า dev ทุกคนเหมือนให้เป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่ได้ดีนะครับตามที่ควรนะก็เอาง่ายๆคือมันไม่ดีแหละมันจะทำให้หน้า UI บั๊กบ้างมีหลายๆอย่างบั๊กบ้างอะไรพวกนี้นะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาได้รับกลับคืนมาก็คือว่าฟังคนนี้นะครับเพราะว่าคนนี้นี่มีประสบการณ์มากกว่านะก็เหมือนแบบมึงเงียบนะแล้วก็ดูนะว่าคนนี้เขามีประสบการณ์มากกว่าในส่วนการเขียนสคริปต์ ซึ่งเขาบอกไว้อีกนะครับว่ามันไม่จริงเลยเพราะว่าเขาถามในเรื่องของไอ้ way for shield ตัวนี้แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ก็ยังต้องใช้เวลานานอยู่ดีแล้วก็ระบบที่เขาเอาเพิ่มเข้าใหม่เนี่ยไม่ได้แบบ optimize ได้ดีเลยนะครับแล้วก็เขาได้ทำการเขียนหลายอย่างใหม่นะครับแล้วก็เจอบั๊กนู่นนี่นั่นก็แก้ไปอันนี้เราข้ามไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันยาวนะครับแล้วก็ dev ใหม่บางคนทำให้มันบั๊กเกิดเรียกว่า dev บางคนเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันบั๊กนะครับเพราะว่าอาจจะเขียนสคริปต์ไม่ตรงกันนะอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องการตกลงนะครับการตกลงกับคุณ Zero Dev เขาก็บอกไว้ว่าสิ่งที่เขาตกลงกันไว้เนี่ยสิ่ง dev คนนี้เนี่ยเขาบอกเขาเป็นคนที่ทำพาร์ทไทม์นะครับ 4-6 ชั่วโมงเอ้ย 4-5 ชั่วโมงนะเขาก็ยังเพิ่มเวลาให้นะครับให้ทุกวันเลยนะจาก4-5 ชั่วโมงเป็น 6 ชั่วโมงต่อวันนะครับแต่สุดท้ายแล้ว Zero Dev ก็ยังบอกบ่นเขาว่าเอ้ยทำไมถึงไม่ทำ 8-10 ชั่วโมงไปเลยนะครับให้มันเสร็จอะไรพวกนี้นะอันนี้เราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็ตามนี้นะครับอันไหนที่เน้นที่ต้องเน้นจริงๆเนี่ยเราอาจจะมาพูดกันนะครับแล้วก็บั๊กบางส่วนมันก็สุ่มเกิดขึ้นอย่างเช่นการกด skill เป็น ability UI ใน map นะครับเพราะว่า dev ใหม่เป็นคนลบนี่เองอันนี้เราไม่รู้ความจริงเท่าไหร่แต่ถ้าเราเชื่อตามนี้ก็ตามนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เลยที่อยากให้ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็ความจริงที่มันอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับอันนี้ dev เขาบอกไว้ว่าความจริงเนี่ยเกมไม่ได้เพิ่มคอนเทนต์มาอะไรมาใหม่เลยก็คือไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเลยจนเมื่อวานนี้ของเขาก็น่าจะวันเป็นวันที่20นะครับ ตอนไอ้ไฟล์นี้โพสต์วันที่21นะก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาโดนเรื่องของ DMCA เนี่ยเขาโกหกนะครับคุณซีเรียสโกหกเพราะว่ายังไม่มีอะไรเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ยังไม่ได้เพิ่มเข้ามานะครับหรือว่าพวกตัวละคร UI อะไรพวกนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับเขาก็เลยโกหกว่าโดน DMCA จริงๆนะครับโอ้โหอันนี้อย่างที่เราคิดเลยนะว่าเป็นจริงๆนะครับตัว dev คนนี้เขาก็ยังโดนโทษทุกอย่างเลยนะครับโดนโทษไม่ว่าจะเป็นบั๊กที่เกิดขึ้นการทำให้เกม delay นะครับแล้วก็ยังบอก tester ว่าไอ้เกมที่มัน delay เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นความผิดของ dev คนนี้อย่างเดียวเลยนั่นเอง ยังโทษอีกนะครับว่าบั๊กที่เกิดขึ้นจาก dev คนอื่นคนนี้ก็เป็นคนทำนะครับ แบบทั้งรอบทุกรอบเลยนะครับน่าจะตามนั้น แล้วก็ยังโกหก tester อีกว่าอันนี้เขาบอกไว้ว่าตอนที่เขาไปนอนเนี่ย คุณ Zero Dev เนี่ยเขาก็โกหก tester ว่าคนนี้นะครับ dev คนนี้เป็น spy นะครับเพราะว่า แบบ spy ที่ส่งมาจาก Anime Vanguard นะเพราะว่า dev คนนี้เนี่ยเอาชุดสคริปต์ที่เป็นชุดใหม่เนี่ยไปส่งให้คุณไพเซปดูนะครับตามนั้นนะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับตามที่พวกเราเห็นเราสามารถมาอ่านรายละเอียดได้นะครับแล้วก็เขาบอกไว้ว่า dev ส่วนใหม่ไม่ค่อยทำอะไรนะครับเขาจะเป็นคนที่แบกทุกอย่างไว้เองนะจนบางอย่างที่เขาลืมนะครับเขาก็ไม่ได้จดไว้เนี่ย พอเขาโดนเรียกว่า remind นะครับก็เหมือนเตือนความจำนะครับ retold สิก็คือมาบอกซ้ำเนี่ยเขาก็แก้นะอันนี้เขาก็บ่นเรื่องการบอกซ้ำด้วยนะครับว่า Zero Dev เนี่ยไม่ค่อยเตือนนะครับแต่ว่าจะบ่นอย่างเดียวว่าเอ้ยทำไมไม่ทำส่วนนี้ทั้งที่เขาบอกมารอบเดียวนะครับก็คือเหมือนเขาบอกไปหลายรอบZero Dev บอกว่าบอกเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วแต่จริงๆแล้วบอกแค่รอบเดียวอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วอันนี้คือความผิดของเขาเพราะว่าเขาไม่จดเองนะครับอันนี้เราข้ามไปเลยแล้วกัน อะไรก็อันนี้ลองมาดูได้นะครับว่าอันไหนที่มันสำคัญนะอันนี้เราข้ามไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเนื้อหามันเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่เขามาพูฟนะว่าทุกอย่างมันเป็นความจริงนะครับเรื่องโดน DMCA ก็ไม่จริงนะตามนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะครับ ตามนี้เลยนะครับหลักฐานมีหมดเลยนะอันนี้ที่เขาแคปไว้นะครับ นี่ถ้าเขาไม่แคปไว้เขาอาจจะไม่มีหลักฐานมาพูฟให้เราดูก็ได้นะครับ ตามนี้เลยก็จะมีเป็นพวกสคริปต์ที่เขาส่งมาให้ดูว่ามันไม่ได้ดีเสียดายที่เขาไม่ได้แคปสคริปต์ที่คุยกับ แชทที่คุยกับไพเซปมาอันนี้ก็จะเป็นบั๊กที่เขายกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้เราอาจจะแปลข้ามไปหรือว่าแปลอะไรที่มันแบบพูดอะไรงงขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเรารวบรวมมาสรุปแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะมีคร่าวๆกว่านี้ก็คือเดี๋ยวสรุปแบบเป็นข้อมูลให้ฟังเลยอันนี้จะเป็นที่เขาบอกไว้นะครับว่าสุดท้ายแล้ว Zero Dev ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเพื่อนเขาแล้วก็จะเขี่ยเขาออกนั่นเองนะครับนี่ตามที่เขาบอกไว้เลยนะ แล้วก็ 98% น่ะของบั๊กเขาก็แก้ให้เลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้มัน ให้ระบบพังอ่ะ แล้วก็ UI Animation ก็ถูกนับเป็นบั๊กด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เขาก็มีชุดสคริปต์มาโชว์นะครับใครรู้แบบความรู้จริงๆเทพจริงๆก็ลองดูนะว่า มันดีจริงๆไหมนะครับตรงนี้เราไม่ทราบเลยเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตข้ามแล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะ อันนี้เขาก็มีเช็คสตูดิโอของเขานะครับจนสุดท้ายนะครับ เขาน่าจะลาออกแล้วตอนนี้น่าจะออกไปแล้วนะจากที่เข้าใจนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่เขานำเสนอไปก็ถูกปัดตกนะครับเพราะว่าคุณซิโร่เขามองว่าอย่างอื่นมันดีกว่านะครับก็ หนักใจนะครับหวังว่ามันจะดีขึ้นหลังจากนี้นะครับทุกอย่างน่าจะเคลียร์แล้วประมาณนี้นะครับแล้วก็เขาทิ้งประโยคสุดท้ายไว้นะครับว่าหวังว่า คุณซีโร่เนี่ยจะมองเห็นถึงความผิดพลาดของเขานะครับแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะครับเขายังมองว่า Anime Guardian ยังกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับกลับมาแบบปังเหมือนเดิมได้ก่อนนี้คนเล่นประมาณ 10,000-20,000 นะครับแต่ว่าเหมือน UI จะไม่ค่อยสวยหรือว่าระบบบางอย่างจะบัฟนะครับเขายังเชื่ออีกว่าตัวซีโร่เนี่ยยังเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้นได้นะครับแล้วเขาก็ยังหวังว่า Anime Guardian จะดีขึ้นในที่สุดนี่นะครับโอเคนะแม่นี่ขนาดสรุปให้แล้วยังเล่าไป8นาทีนะครับถ้าเราสรุปเป็นหัวข้อก็คือจุดเริ่มต้น Dev Zero Dev เนี่ยเขานำเพื่อนเข้ามานะครับแล้วก็สั่งให้คนนี้เปลี่ยน UI เกมใหม่ทั้งหมดก่อนมาอัปเดตไม่กี่วันนะครับแล้วก็จึงต้องไปนั่งแก้สคริปต์เบื้องหลังด้วย แล้วก็ dev ใหม่ที่เขานำเข้ามาไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลยนะครับทำให้บั๊กมันเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วเขาควรจะใช้เวลาที่ทำระบบเก่าให้มันดีขึ้นเป็นทำระบบใหม่ให้ไม่บั๊กอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คนที่ dev ที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยไม่ได้เก่งในส่วนของด้านการเขียนสคริปต์ Roblox เท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้ dev คนนี้ต้องส่งข้อมูลนะครับหรือว่าชุดสคริปต์ใหม่เนี่ยไปให้ dev คนอื่นดูนะครับอย่างพวก Picep อะไรพวกนี้นะจนโดนมองโดนจนตัวเองมองว่าโดนเป็นแบบเป็น spy นะครับว่าเอ้ยเนี่ยเอาข้อมูลไปส่งให้ dev อีกคนนึง และเขาก็ยังโดนโทษทุกอย่างนะครับ <coughs> แม่เสียงหลงนะโทษทีโดนโทษทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสคริปต์ที่บั๊กนะครับบั๊กที่เกิดขึ้นหรือว่าการ delay ทุกอย่างเนี่ยเขาโดนโทษหมดเลยว่าเป็นเพราะเขาทำให้เกมมัน delay โทษยัน tester เลยนะครับแบบบอก tester ว่า dev คนนี้ทำให้เกม delay อะไรประมาณนี้นะครับโอ้โห นี่ถ้าเป็นคนโดนจริงๆนี่รู้สึกแย่มากๆนะครับแล้วก็คงไม่ก็คงสาปแช่งนะครับพูดตรงๆเลยนะอันนี้ตามความรู้สึกตัวเองเลยเพราะว่าจากที่อ่านมาคือรู้สึก sad มากๆนะครับทั้งจริงๆก็ตัวเองก็เคยโดนมาเรื่องนี้นะครับ ทั้งเวลาที่เขาต้องทำงานเกินนะครับข้อตกลงที่ไม่เหมือนเดิมนะครับโดนโทษทุกอย่างนะครับโดนหาว่าเป็น spy โดนทำให้ต้องมานั่งแก้บั๊กคนอื่นที่แบบทำไว้นะครับDMCA ที่บอกก็จริงนี่ก็ไม่จริงนะครับอันจริงๆเรื่องนี้ก็รู้สึกแบบแย่แล้วนะแต่พอมาเจออย่างนี้ก็รู้สึกแย่กลับไปอีกนะครับโอเคก็ เอาเป็นว่าหวังว่าทุกอย่างมันจะเคลียร์นะครับแล้วก็ใน Discord ที่เขาประกาศไว้เมื่อวานนี้นะครับช่วงบ่ายนะ12:52 ตรงนี้เลยนะครับก็คือเมื่อวานนี้เลยนี่วันจันทร์22 กันยานะครับเขามาพูดเพิ่มเติมหรือว่าบอกเพิ่มเติมนั่นเองนะก็คืออันดับแรกเนี่ยตอนนี้เขาได้ทีมงานชุดใหม่มาทำแก้โค้ดแล้วนะครับแล้วก็พยายามทำงานอย่างหนัก อัปเดต JJK อาจจะต้องเลื่อนไปอีกสักนิดนึงนะครับ a few more day นะแต่ไม่รู้ว่ากี่วันนะครับแล้วก็เขาจะทำทุกอย่างให้เราได้เล่นนี่นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะอันที่2นี่ก็คือเขาได้ dev ชุดใหม่แล้วนั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้ ก็คือเป็น dev ชุดใหม่เลยในการแก้บั๊กต่างๆนะครับแก้ UI แก้สคริปต์อะไรพวกนี้นะแล้วก็สุดท้ายนี้เขาก็บอกว่าขอความกรุณานะครับให้พวกเราเนี่ยอดทนรอเขาเข้าใจดีเลยว่าเรากำลังเจออะไรอยู่นะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่เขาเลือกในการเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายอีกนะครับตรงนี้เลยเขาทิ้งข้อความไว้นะครับไม่ใช่ก็เดี๋ยวก็สุดท้ายแล้วล่ะสถานการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเขาได้ dev ใหม่แทนชุดเก่าเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าคนเขียนสคริปต์มีคนเดียวหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้กันนะครับ เดี๋ยวก็เราขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนิดนึง ใครไม่พอใจสามารถปิดคลิปได้เลยนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้บอกไว้เลยว่าส่วนตัวนะครับ ไม่ได้จะโยนความคิดนี้ให้ใครนะครับ ในความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกของตัวเองนะครับ ถ้าเป็นความคิดเห็นนะรู้สึกว่าทุกคนมันเคยผิดพลาดกันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าตามความรู้สึกของตัวเองเลยก็รู้สึกแย่มากๆนะครับ เพราะว่าเราโดนโกหกในส่วนของDMCA นะครับแม่เล่นเรื่องนี้อ่อนไหวเลยนะทุกคนก็พยายามเข้าใจ Dev แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็คือก็ถูกแล้วนะครับ ที่เขาจะห่วงเรื่องการโดน DMCA นะครับ แต่ว่าการโกหกนี่มันก็ไม่ดีนะครับ แต่ก็ช่างมันไปนะครับ ถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้เป็นบทเรียนของคุณ Zero Dev แล้วกันนะครับ แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้ต้องการจะโจมตี map แล้วก็หวังว่า map จะดีขึ้น เพราะว่าส่วนตัวก็รอเล่นอยู่นั่นเองนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ขอให้กำลังใจ Dev ทุกคนแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dev เก่า Dev ใหม่ Dev ที่โดนโทษหรือคุณ Zero Dev ก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้เขาชี้แจงหลังเกมเปิดหรือว่าแจกโค้ดนะทุกคนน่าจะรอโค้ดกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนไทยให้เรียกว่าให้โอกาส แบบคนไทยด้วยกันเองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะครับ หลังจากนี้ก็รอเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ หวังว่าเกมจะเปิดให้เราเล่นในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ก็ดราม่าก็ให้มันจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อันนี้มันเป็นคำหยาบเกินก็ safe ๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางที YouTube มันจะไม่ให้แสดงนี่สำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับ ถ้าแปลตรงไหนผิดพลาดหรือว่ารวบมากเกินไปขออภัยด้วย สามารถไปอ่านในคอมเมนต์ได้สำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ